สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมมี แอมป์นะครับ หน้าลายนะครับมานำเสนอนะครับ ตัวนี้ เป็น แอมป์รุ่น Royel นะครับยี่ห้อ Royel นะครับรุ่น นี่นะครับชื่อรุ่นมัน ตัวนี้ มีเพิ่นมาฝากขายนะครับ ฝากขาย แต่ว่า เสียงมันจะบี้นะครับ ตัวนี้เสียงมันจะบี้ นี่นะครับ เปิด นะครับไฟเขาปกตินะครับ พัดลมยังทำงานปกตินะครับอาการก็คือเสียงแหบนะครับ เสียงมันแหบ เสียงมันบี้ นะครับ นี่นะครับเป็น ขายในราคา 2,000 ครับ 2,000 บาทนะครับ สำหรับอาการนี้นะครับ มันเสียงบี้เอาไปสำหรับคนที่เป็นช่างนะครับหรือว่าพอมีความรู้ในจักหน่อยนะครับ เอาไปเปลี่ยนVR ออก นะครับก็น่าจะเซานะครับ เปลี่ยน VR ออกนะครับ ใส่เป็น R แทนนะครับ สภาพก็ประมาณนี้ครับ มีสนิมแหน่จักหน่อยนะครับ สายไฟขาดนะครับ ตัวนี้ขาดนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับเป็น มีสนิมนะครับ มีสนิมแหน่จักหน่อยครับ ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น250นะครับ250 วัตต์นะครับ นี่ครับ ใส่ไฟแบตเตอรี่รถก็ได้นะครับ เอาขึ้นแห่ก็ได้นะครับ ก็ ครับเปิดก็ติด ปกติครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ แต่ว่าแค่เสียงมันบี้นะครับ ก็ เอาไปซ่อมกับบนน่าจะหลายบาทนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เบิ่งเดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆมันครับ นี่ครับก็สภาพก็จะมี สีหลอกนะครับหลอก อยู่กับ หลายหม่องอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ มีสนิม ตาม อายุการใช้งานนะครับ กับสายไฟ ขาดนะครับ นอกนั้นก็ ส่ำเห็นครับ <laughs> แต่ว่าข้างหน้ายังงามอยู่ครับข้างหน้ายัง อันนี้สภาพเดิมๆมาบ่ได้เซ็ตบ่ได้หยังออกนะครับ อย่างนี้บ่ได้เป่าฝุ่นเป่าหยังออกสภาพก็เดิมๆนะครับมา ครับแบบนี้ครับ ก็ได้สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามานะครับที่088นะครับ1092569นะครับ เดี๋ยว หาช่องทางการติดต่อนะครับผมจะเอาไปข้างล่างคลิปอีกเทื่อนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามาครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ